พี่นึ่งกอดอกเรียบร้อยกอดอก
เรียบร้อยกอดอกเรียบร้อยเร็ว
โอ้ยไม่หล่อเลยอ่ะเสื้อออกสื่อไม่หล่อเลย
เสื้อออกสื่อ
ปิดไฟ
เอาเด็กๆมาเป่าไปเป่าเทียนกับ
พี่นึ่งมาเป่านี่
Day to you
Happy birthday to you.
Happy birthday Happy birthday
อยู่กับปู่ก่อนไปเป่ากับปู่
เร็ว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 
เร็วเร็วเร็วอ่ะ
พี่นึ่งเป่าเลย
Happy birthday to you เอาเป่าเป่าเร็ว
เป่า
เป่าเป่า
เป่า
หนึ่งเป่า
พี่นึ่งเป่า ฟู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 
เป่าลูกเป่าเป่า
ทอเป่าทอเป่าเอ้
ถอเพลง
มาถ่ายรูปคู่หน่อยปู่หลาน
เพลงอะไร
หนึ่งสอง
ทอเพลง
นู่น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 
ตัดตัดเป่าเลยนะพี่นึ่งตัดลูกพี่นึ่งตัดเค้กลูก
พี่นึ่งตัดก่อน
พี่นึ่งตัดเค้ก
พี่นึ่งตัดเค้กอ่ะพี่นึ่งตัดเค้ก
นี่
เย้
เย้ทอบเอาตบมืออ่ะทอบเลียทอบเลีย
ทอบเลียลูกทอบเลีย
อ่ะทอบจะตัด เอ้
อ่ะทอบเลีย
ทอบเลีย
ทอบเลีย
โอเค
โอเค กินกันแล้วนะจ๊ะ
มือมันกำ
เร็ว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 
ตากล้อง
แล้วพี่ยุ้ยไม่ทันเลย